สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นซีรีส์ใหม่กันนะครับ เราจะมาคุยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอเมริกานะครับ แต่ว่าเราไม่ได้จะคุยทั้งหมดของอเมริกานะครับ ไม่ได้คุยประวัติศาสตร์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แต่ว่าเราจะเลือกบางส่วนนะครับที่น่าสนใจเนี่ยมาคุยกันนะครับ ทีนี้หัวข้อที่ผมคิดเอาไว้นะครับ อย่างแรกสุดเนี่ยก็คืออยากจะพูดถึงจุดกำเนิดตอนเริ่มต้นของอเมริกานะครับ เพราะว่าในหลายซีรีส์ก่อนหน้านะครับ เราคุยเรื่องของการที่ยุคสมัยที่ยุโรปนะครับที่เรียกว่า Age of Exploration นะครับ คือยุโรปเดินทางออกค้นพบหรือสำรวจดินแดนต่างๆนะครับจนกระทั่งมาค้นพบทวีปอเมริกา มีเรื่องของการล่มสลายของอาณาจักรแอสเท็กถูกไหมครับ มีเรื่องการล่มสลายของอินคาถูกไหมครับ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ยุโรปเนี่ยมา แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับทำให้ ชนพื้นเมืองเนี่ย ล้มตายไปมากมายนะครับ แล้วก็ไปแย่งดินแดนเขามา แล้วเราก็พูดถึงสิ่งที่เรียกว่าเป็น Columbian Exchange นะครับ ก็คือว่าการค้นพบอเมริกาเนี่ยทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนของสิ่งมีชีวิตนะครับ ทั้งพืชและสัตว์มากมายนะครับ แล้วเกิดการนำสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไปเลี้ยงหรือไปกระจายไปทั่วโลกนะครับทำให้เกิดเป็นสิ่งต่างๆ ที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันมากมาย ทีนี้พอหลังจากที่คุยเรื่องของยุโรปมาแล้วเนี่ยเราก็อยากจะคุยต่อว่าแล้วชาวยุโรปที่เดินทางมาที่ทวีปอเมริกาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนำไปสู่การเกิดประเทศสหรัฐอเมริกาขึ้นมาได้ยังไงนะครับ หัวข้อที่จะคุยก็จะเป็นเรื่องของจุดเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่สมัยที่เป็นอาณานิคมนะครับที่เรียกว่า 13 colonies นะครับหรือว่าเป็นชุมชน 13 แห่ง หรือว่าอาณานิคม 13 แห่งของอเมริกา ที่นำไปสู่การเกิดประเทศอเมริกา จากนั้นก็เป็นชุมชนเหล่านี้ที่ลุกขึ้นมานะครับแล้วปฏิวัติ หรือว่าขัดขืนกับประเทศแม่นะครับแล้วขอประกาศแยกตัวจากประเทศอังกฤษนะครับ เกิดเป็นประเทศอเมริกาขึ้นมา แล้วก็จะไปดูว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยของความขัดแย้งเนี่ยมันคืออะไรนะครับ การต่อสู้ในช่วงแรกเป็นยังไง แต่ว่าการต่อสู้ทั้งหมดเนี่ยหรือว่าการปฏิวัติอเมริกาทั้งหมดเราคงจะไม่ได้คุย เพราะเราจะข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็อยากจะชวนคุยเรื่องยุคสมัยหนึ่งนะครับของอเมริกาที่ชื่อว่า Gilded Age นะครับ หรือเป็นยุคปิดทอง ก็คือมันเป็นยุคสมัยที่อเมริกาเนี่ย เข้าสู่ช่วงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม แล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับทางสังคม ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ทีนี้ Gilded Age เนี่ยต้องบอกว่าหลักๆ ก็คือโฟกัสไปที่ข้อเสีย ว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยมันนำไปสู่ เมืองใหญ่นะครับทำให้เกิดเมืองใหญ่ขึ้นมาทำให้มีผู้อพยพเนี่ยเข้ามาในเมืองใหญ่มากขึ้น แล้วเกิดปัญหาอื่นตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยากจนนะครับ ความเหลื่อมล้ำนะครับ เรื่องของการคอร์รัปชันทางการเมือง คือมีปัญหาเนี่ยต่างๆ มากมายนะครับ จนกระทั่งถึงจุดที่คนเนี่ยทนไม่ไหวแล้วมองว่ามันไปต่อไม่ได้ แล้วเกิดการปฏิรูปขึ้นมานะครับ ก็นำไปสู่ยุคถัดไปของอเมริกาที่ชื่อว่า progressive era นะครับ ก็จะมีการปฏิรูปต่างๆ มากมาย แล้วก็เป็นรากฐานที่ทำให้กลายมาเป็นอเมริกาแบบทุกๆวันนี้นะครับ โอเค ก็เป็นคร่าวๆนะครับ นี่เป็นทั้งหมดที่คิดเอาไว้ว่าอยากจะเล่าให้ฟังนะครับในซีรีส์ที่เราคุยเรื่องประวัติศาสตร์อเมริกากัน สำหรับใน episode แรกนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างที่ว่าไปก็คือมันเหมือนกับเป็นการเอาของเก่าเนี่ยมาประติดประต่อนะครับมาต่อจิ๊กซอว์แล้วก็ทวนความจำกันนิดหน่อยนะครับ เราจะดูกันว่ายุคสมัยที่ ยุโรปออก ค้นพบโลกใหม่นะครับค้นพบดินแดนใหม่ๆเนี่ยจนนำมาสู่การตั้งอาณานิคมเนี่ยมันมีเรื่องราวเป็นยังไง
โอเคเนื้อหานะครับเริ่มต้นนะครับก็คือจะเป็นช่วงที่อย่างที่บอกว่าเราก็จะพยายามจะ connect กับเรื่องเก่าที่เคยคุยไป ก็คือการค้นพบทวีปอเมริกานะครับของโคลัมบัส พอโคลัมบัสค้นพบทวีปอเมริกาเสร็จก็มีการเคลื่อนย้ายสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับทั้งพืชและสัตว์นะครับรวมถึงเชื้อโรคเนี่ย ระหว่างทวีปเข้าด้วยกันนะครับเป็นยุคที่เกิดการเชื่อมโยงระหว่างทวีปต่างๆเนี่ยเข้าด้วยกัน เรียกว่าเป็นครั้งแรกๆอย่างจริงจังนะครับของโลก เป็นยุคที่ปัจจุบันเราเรียกว่า Columbian Exchange นะครับ Exchange ก็คือการแลกเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตนะครับรวมถึงเชื้อโรคต่างๆด้วย เสร็จแล้วก็พูดถึงประวัติศาสตร์การค้าทาสของ ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ Atlantic Slave Trade นะครับ ทีนี้ก็มาถึงยุคปัจจุบันเริ่มจากปัจจุบันเวลาเราพูดถึงประเทศอเมริกาขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเวลานึกภาพประเทศอเมริกามันคือประเทศของคนผิวขาวถูกไหมครับจริงอยู่มีความหลากหลายเยอะแต่เราก็ยังรู้สึกว่าอเมริกาเป็นประเทศของชาวยุโรปของคนผิวขาวนะครับใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาหลัก แต่ขณะเดียวกันเนี่ยจากที่เราคุยกันมาเราก็รู้ว่าชนพื้นเมืองแต่เดิมของทวีปอเมริกาเนี่ยก็คือคนไม่ใช่คนผิวขาวก็คือคนที่เราชินกับการเรียกที่เรียกว่าเป็นคนอินเดียนแดงนะครับแต่จริงๆเขาใช้ภาษาที่ถูกต้องก็เรียกว่าเป็น Native American นะครับ ต่อมาเนี่ยคนที่เดินมาค้นพบทวีปอเมริกาก็คือคริสโตเฟอร์โคลัมบัสซึ่งเป็นชาวอิตาเลียนนะครับแต่ว่าได้เงินมาจากกษัตริย์สเปนมา แล้วก็เราก็พูดถึงมี episode ที่เราคุยเรื่องของซีรีส์คองคิสตาดอร์นะครับที่มีชาวสเปนจำนวนมากเนี่ยเดินทางเข้ามาที่ทวีปอเมริกานะครับอเมริกากลางอเมริกาใต้นะครับและอเมริกาเหนือบางส่วน มาแสวงโชคบ้างนะครับแล้วก็บางคนก็มาตั้งรกรากเลย จากนั้นก็จะมีชาวยุโรปอื่นๆเนี่ยอยากตามมาบ้างนะครับก็จะมีทั้งโปรตุเกสนะครับมีดัชมีฝรั่งเศสนะครับและที่สำคัญคืออังกฤษ ซึ่งจะค่อนข้างตามช้าคนอื่นนิดนึง ทีนี้คำถามก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยเวลาพูดถึงอเมริกาเนี่ยเรารู้สึกว่ามีความเป็นอังกฤษเนี่ยมากกว่าชาติยุโรปอื่นๆถูกไหมครับใช้ภาษาอังกฤษนะครับมีวัฒนธรรมหลายอย่างคล้ายกับอังกฤษ ทำไมถึงไม่คล้ายกับสเปนหรือว่าดัชหรือโปรตุเกสนะครับ ในซีรีส์ย่อยแรกนี้นะครับเราจะคุยเรื่องนี้นะครับเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านช่วงเวลานี้นะครับ ทีนี้เริ่มต้นนะครับผมอยากจะเริ่มต้นตั้งแต่ยุคโบราณเลยนะครับก็คือว่า ย้อนเวลากลับไปเนี่ยทวีปอเมริกาเนี่ยจริงๆเนี่ยปัจจุบันเรารู้ว่ามีคนอาศัยอยู่ในทวีปนี้มาเป็นเวลานานนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ประมาณ 40,000 ปีแล้วนะครับ แล้ว มนุษย์ที่เดินทางมาที่ทวีปนี้เนี่ยก็มีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการสร้างวัฒนธรรมอะไรต่างๆเชื่อกันว่าก่อนที่ยุโรปจะเดินทางมาเนี่ยเฉพาะตรงทวีปอเมริกาเนี่ยนะครับอเมริกาเหนือเนี่ยมีประชากรเนี่ยมากถึง15ล้านคนด้วยกันแล้วก็มีวัฒนธรรมที่ซับซ้อนนะครับมีภาษาพูดต่างๆเนี่ยมากกว่า300ภาษา แล้วก็มี วัฒนธรรมนะครับมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่หลายอาณาจักรที่เราคุยกันไปแล้วนะครับเช่นแอสเท็กนะครับแล้วก็อินคา แต่ทั้งหมดนี้ก็ล่มสลายลงนะครับเมื่อชาวยุโรปเนี่ยเดินทางมาถึง ทีนี้ทำไมถึงได้ล่มสลายลงเนี่ยก็อย่างที่คุยกันไปแล้วตอนนี้เราคุยเรื่องของการล่มสลายของแอสเท็กนะครับแล้วก็เรื่องของการล่มสลายของอินคานะครับยุคของคองคิสตาดอร์ ก็คือเมื่อชาวยุโรปเดินทางมาถึงเนี่ย สิ่งที่ชาวยุโรปนำมาด้วยเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของพวกเชื้อโรคต่างๆนะครับก็ทำให้เกิดการระบาดขึ้นมา แล้วโรคระบาดเนี่ยนะครับก็ถือว่ามันเป็นปัจจัยหลักปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ชาวยุโรป ที่มาที่อเมริกาทวีปอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะพิชิตหรือว่าเอาชนะชนพื้นเมืองได้ เพราะว่าจริงอยู่แม้ว่าชาวยุโรปเนี่ยจะมีอาวุธพวกอาวุธดินปืนนะครับพวกปืนแล้วนะครับแต่ว่าปืนในสมัยก่อนก็ยังไม่ได้มีอานุภาพทำลาย ร้ายแรงมากนักนะครับแล้วก็ยิงได้ช้า หรือพูดง่ายๆก็คือชาวยุโรปเนี่ยไม่ได้เหนือกว่าชนพื้นเมืองมากนะครับในแง่ของอาวุธ แต่ว่า โรคระบาดเนี่ยทำให้ชนพื้นเมืองเนี่ยอ่อนแอลงนะครับ ประมาณตัวเลขกันเนี่ยว่าผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโรคระบาดในทวีปอเมริกาเนี่ยที่ชนพื้นเมืองเนี่ยเสียชีวิตไปประมาณ 90% ของประชากรทั้งหมดที่มีอยู่เดิมจำนวนรวมๆกันอยู่ที่ประมาณ 55 ล้านคนนะครับอันนี้ประมาณแบบคร่าวๆแล้วการที่มีคนเสียชีวิตมากขนาดนี้ในเวลาสั้นๆเนี่ยก็เลยทำให้อารยธรรมของชนพื้นเมืองจำนวนมากเนี่ยล่มสลายลงไป แล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมชาวยุโรปซึ่งไม่ได้เหนือกว่ามากนะครับแล้วก็มาด้วยจำนวนที่ไม่ได้เยอะมากเนี่ยสามารถที่จะพิชิตอาณาจักรต่างๆหรือว่า วัฒนธรรมต่างๆเนี่ยลงได้อย่างง่ายดาย ทีนี้ในแง่เป้าหมายนะครับชาวยุโรปช่วงแรกเนี่ยสิ่งที่ต้องการก็คือมาหาสมบัตินะครับมาขุดแร่มีค่าทั้งหลายแหล่นะครับอย่างเช่นพวกทองคำหรือว่าเงินเสร็จแล้วก็ขนใส่เรือเนี่ยกลับไปที่ประเทศตัวเอง แต่ต่อมาเนี่ยก็เรียนรู้นะครับว่าดินแดนหลายแห่งในทวีปอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะเพาะปลูกได้ซึ่งพืชหลายชนิดเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ มาอย่างมหาศาลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกอ้อยนะครับพวกน้ำตาลนะครับใบยาสูบนะครับต่อมาก็จะมีเรื่องของฝ้ายนะครับ แล้วก็พวกอินดิโก้นะครับที่ไปทำสีอินดิโก้เนี่ยนะครับเพราะว่าสินค้าเหล่านี้ในเวลาต่อมาเนี่ยมันไปเมื่อไปขายที่ยุโรปเนี่ยมันได้ราคาสูงมากทำให้ชาวยุโรปเนี่ยต้องการที่จะมาครอบครองดินแดนแล้วก็ปลูกพืชเศรษฐกิจเหล่านี้ขึ้นมา แต่ว่าการทำการเกษตรเนี่ยนะครับอย่างที่บอกชาวยุโรปเดินทางมาด้วยจำนวนไม่มากนักนะครับเพราะเรือสมัยก่อนเนี่ยเรือที่เดินทางข้ามมหาสมุทรได้เนี่ยเป็นเรือที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับขนคนมาแค่หลักร้อย ที่จะมาทำการเกษตรในทวีปที่อยู่ห่างไกลเนี่ยมันก็ต้องใช้แรงงานถูกไหมครับโดยเฉพาะการปลูกอ้อยเพื่อมาทำน้ำตาลเนี่ย มันต้องใช้แรงงานเยอะและทำงานหนักมากคำถามก็คือว่าจะไปหาแรงงานเหล่านี้มาจากที่ไหน แรกสุดนะครับ มันก็มีหลายหลายวิธีด้วยกันนะครับแรกสุดในชาวผิวขาวเนี่ยต้องการจะใช้แรงงานจากชนพื้นเมืองก็คือชาวอินเดียนแดงเนี่ยนะครับเป็น Native American เนี่ยแต่ว่าปัญหาก็คือพวกชนพื้นเมืองเนี่ยเสียชีวิตไปเกือบหมดนะครับจากที่ว่าไปจากเรื่องโรคระบาดต่างๆก็เลยไปเอาคนขาวที่เป็นเหมือนกับชนชั้นล่างของสังคมเนี่ยมา รูปแบบของการมาทำงานเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น indentured servant นะครับสิ่งนี้มันคืออะไรนะครับจริงๆสั้นๆมันก็คือเรื่องของสัญญาเนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับในยุโรปสมัยก่อนก็จะมีคนขาวที่เหมือนกับเป็นชนชั้นล่างนะครับชนชั้นล่างที่เป็นคนชนใช้แรงงานแล้วก็ไม่ค่อยมี เรียกว่ามีโอกาสหรือมีอนาคตมากสักเท่าไหร่ คนเหล่านี้ก็ยอมทำสัญญานะครับที่จะเดินทางมาทำงานในโลกใหม่นะครับก็คือทวีปอเมริกา โดยสัญญาเนี่ยก็จะเหมือนกับเราจะจ่ายนายจ้างเนี่ยก็จะจ่ายค่าเดินทางให้นะครับจ่ายค่าที่อยู่อาศัยให้จ่ายค่าที่พักให้ เสร็จแล้วคุณก็ไปทำงานที่ทวีปอเมริกา ทีนี้ก็ทำงานไปตามสัญญานะครับเมื่อหมดสัญญาเมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นอิสระ ก็สามารถที่จะไปหาที่ดินครอบครองอะไรต่อของตัวเองได้นะครับ แต่ว่าการนำคนขาวมาใช้แรงงานแบบนี้มันก็มีปัญหาหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นก็คือว่าบางครั้งเนี่ยยังไม่หมดสัญญา คนบางคนเนี่ยก็เห็นโอ้มันมีโอกาสมีเกาะมีที่ต่างๆเต็มไปหมดก็หลบหนีไปบ้างนะครับ แล้วก็ไปยึดครองที่ดินแล้วก็ทำไร่ของตัวเอง หรือบางคนเนี่ยในเวลาต่อมาเมื่อทำงานจนกระทั่งครบสัญญา ก็เป็นอิสระ เสร็จแล้วก็ไปหาที่ดินครอบครอง เสร็จแล้วก็ทำการเกษตรแข่งกับผู้ว่าจ้างเก่า อีกปัญหาสำคัญก็คือว่าคนขาวเหล่านี้นะครับก็หลายครั้งเนี่ยก็รู้ว่าพอไปถึงก็จะรู้เลยว่าอ๋อเอ้ย demand ของแรงงานเนี่ยมันมีค่อนข้างสูงมากนะครับ ความต้องการมันสูงมาก ก็สามารถที่จะเรียกค่าแรงเพิ่มขึ้นได้นะครับ หรือว่าเริ่มต่อรองกับนายจ้างได้ ทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยคนที่เป็นนายจ้างชาวยุโรปต่างๆเนี่ยก็เริ่มมองว่าเออไม่ค่อยสะดวกแล้ว ก็เลยเริ่มมองหาแรงงาน กลุ่มใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็ไปได้คนดำที่มาจากทวีปแอฟริกาเนี่ยมาเป็นแรงงานทาส ซึ่งการใช้แรงงานเนี่ยจะต่างไปจาก indentured servant ก็คือไม่มีสัญญานะครับ ก็คือเป็นทาสนะครับ ซื้อมาแล้วก็ใช้งานเหมือนเป็นทาสเลย คนเป็นทาสเนี่ยก็ไม่ได้มีสิทธิเสรีภาพอะไร ไม่มีอำนาจต่อรองอะไร มันก็เลยนำมาสู่การค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกที่เรียกว่าไปก็คือ Atlantic Slave Trade นะครับทำให้คนผิวดำเนี่ยจำนวนหลักหลายสิบล้านคนเนี่ย ถูกจับ จากทวีปแอฟริกานะครับมาขายที่อเมริกา ซึ่งเราก็คุยกันไปแล้วนะครับ ก็เลยนำไปสู่การค้าขายนะครับ ก็จะมีการค้าทาสนะครับ การขายพวกน้ำตาลนะครับใบยาสูบนะครับ ขายฝ้ายนะครับ มีกาแฟนะครับ แล้วก็ ในทวีปอเมริกาเหนือก็จะมีพวกค้าพวกขนสัตว์ต่างๆนะครับ ก็คือสัตว์พื้นเมืองที่มีขนนิ่มๆนะครับ ขนฟูๆเนี่ยก็ไปขายที่ยุโรป แล้วก็มีเรื่องของการนำน้ำตาลที่ว่าเนี่ยมาหมักทำเหล้ารัมนะครับ จะเห็นว่าสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงนะครับทำให้การค้าขายเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ คนที่เดินทางมาก็ร่ำรวยขึ้น บริษัทที่เดินเรือมาเนี่ยก็ร่ำรวยขึ้น ทำให้ชาวยุโรปเนี่ยสนใจทวีปอเมริกามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เวลาเศรษฐกิจมันโตมากขึ้นเนี่ย ส่วนหนึ่งก็อาจจะนึกภาพเหมือนปัจจุบันก็คือว่าสมมติบริษัทแม่อยู่ที่ประเทศหนึ่งแล้วก็ไปทำการค้ากับอีกประเทศหนึ่งเยอะๆเนี่ย บางครั้งเนี่ยพอมันการค้าไปดีมากๆเนี่ยมันก็อยากจะไปตั้งสาขาถูกไหมครับ เพราะมันก็จะมีเรื่องของการไปดูแลของสินค้านะครับ รับซื้อสินค้าจากชนพื้นเมืองมา หรือว่าหาคนที่ไปหาสินค้ามา เสร็จแล้วก็ต้องมีเรื่องของโกดังสินค้าถูกไหมครับ เพื่อจะรอตอนที่เรือมาถึงปุ๊บก็ขนสินค้าจากโกดังเนี่ยขึ้นเรือไป ก็เลยอยากจะส่งชาวยุโรปเนี่ยมาที่ทวีปอเมริกามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเหมือนกับมาเป็นพนักงานประจำอยู่ที่นี่เลย แล้วก็คอยดูแลเรื่องของการค้าขายต่างๆ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมต่อมาชาวยุโรปเนี่ยถึงได้ค่อยๆหลั่งไหลนะครับเข้ามาทวีปอเมริกามากขึ้นเรื่อยๆคือแม้ว่าอเมริกาจะเหมือนกับเป็นดินแดนที่ชาวยุโรปเนี่ยไม่คุ้นเคยนะครับมีภัยอันตรายต่างๆเนี่ยมากมายทั้งโรคระบาดนะครับทั้งชนพื้นเมืองต่างๆแต่ชาวยุโรปเนี่ยก็ยังหอบลูกหอบหลานนะครับมาตั้งชุมชนกัน ทีนี้หลักๆนะครับที่มาเนี่ยก็จะมีเป็นชาวสเปนนะครับชาวฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มีเนเธอร์แลนด์นะครับชาวดัชนะครับแล้วก็อังกฤษ คราวนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ากลุ่มต่างๆที่เข้ามาเนี่ยนะครับสเปนฝรั่งเศสดัชและอังกฤษเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยตอนที่มาอเมริกาเนี่ยเขามาเพื่ออะไรนะครับเขามีลักษณะสังคมแบบไหนกัน เริ่มแรกนะครับจากสเปนนะครับสเปนเนี่ยเราคุยกันไปแล้วนะครับโดยเฉพาะตอนที่เราคุยเรื่องของคองคิสตาดอร์นะครับเรื่องของการล่มสลายของแอสเท็ก แล้วก็การล่มสลายของอินคานะครับ อย่างย่อๆก็คือว่าคองคิสตาดอร์เนี่ยพวกนี้เป็นพวกนักผจญภัยนะครับเป็นนักสำรวจแล้วก็ตั้งใจที่จะมาพิชิตชนพื้นเมืองจากนั้นเนี่ยก็จะนำความร่ำรวยเนี่ยกลับไปที่สเปนนะครับกลับไปที่ประเทศแม่ แต่ก็มีหลายคนนะครับพอมาถึงเนี่ยก็สนใจที่มาตั้งรกรากในทวีปอเมริกาเลยก็เลยเกิดเป็นชุมชนต่างๆของชาวสเปนขึ้นมา ทีนี้ในแง่ของความเป็นอยู่นะครับก็ พวกคองคิสตาดอร์อย่างที่ว่านะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคนหนุ่มนะครับเป็นคนรักการผจญภัยนะครับแล้วก็อยากจะมาร่ำรวยนะครับก็คือตัวที่ล่อใจให้มาเนี่ยก็คือเรื่องของโอกาสที่จะร่ำรวยก็ต้องการจะมาหาทองคำนะครับ แล้วระบบการปกครองเนี่ยนะครับจะมีลักษณะที่มันจะมีคำเรียกนะครับเรียกว่า encomienda นะครับ encomienda นะครับ ซึ่ง หลักๆมันก็เหมือนกับว่าถ้าคองคิสตาดอร์นะครับไปพิชิตดินแดนที่ไหนได้นะครับสามารถปราบชนพื้นเมืองลงได้เนี่ยดินแดนบริเวณนั้นเนี่ยจะได้ตกเป็นของคองคิสตาดอร์กลุ่มนั้นนะครับหรือคนนั้นนะครับก็จะได้ปกครองไปโดยที่ ปกครองในฐานะที่กษัตริย์ของสเปนเนี่ยนะครับยกดินแดนตรงนั้นให้ส่วนชนพื้นเมืองเนี่ยจะถือว่าเป็นประชาชนของกษัตริย์สเปนไปโดยปริยายนะครับเรียกว่าเป็น subject ของกษัตริย์สเปนนะครับ แล้วคนที่ได้ที่ดินครอบครองนะครับจะทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ปกครองเลยนะครับก็คือดูแลดินแดนเหล่านั้นนะครับสร้างความร่ำรวยนะครับสร้างความเจริญสร้างเมืองอะไรก็ได้ส่วนประชาชนเนี่ยก็ถือว่าเป็นประชาชนของกษัตริย์สเปนนะครับคนที่ปกครองเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนกับดูแลประชาชนของกษัตริย์สเปนพยายามที่จะโน้มน้าวนะครับให้เปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์นะครับโดยเฉพาะแบบคาทอลิกแบบสเปนเนี่ยนะครับ แล้วก็ดูแลประชาชนเหมือนดูแลประชาชนคนหนึ่งของสเปนแต่ในทางปฏิบัติจริงเนี่ย encomienda เนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่กดขี่ข่มเหงนะครับแล้วก็ใช้งานแรงงานชนพื้นเมืองเนี่ยเหมือนทาสเลยนะครับมีการเฆี่ยนตีนะครับสามารถสังหารนะครับ โดยที่ไม่มีการลงโทษอะไรนะครับหลายครั้งก็จะมีการข่มขืนนะครับพรากลูกพรากเมียนะครับ พวกนี้ก็คือมันไม่เหมือนเป็นประชาชนของชาวสเปนจริงๆนะครับ ทีนี้ในเวลาต่อมานะครับกลุ่มคองคิสตาดอร์เหล่านี้ก็สามารถที่จะไปค้นพบแร่เงินนะครับแร่ทองเนี่ยในปริมาณที่มหาศาลเลย โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นประเทศเปรูเม็กซิโกและโบลิเวียนะครับก็จะมีการค้นพบเหมือนกับแหล่งแร่เงินนะครับใหญ่มากเลยนะครับเป็นภูเขาเลยเสร็จแล้วก็ขนแร่เงินเหล่านี้ทำเหมืองเนี่ยขนแร่เงินเนี่ยกลับไปที่สเปนทำให้สเปนเนี่ยร่ำรวยขึ้นมานะครับกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยมากที่สุดประเทศหนึ่งของยุโรปเลย แต่ความร่ำรวยนี้นะครับในเวลาต่อมาเนี่ยมันจะก่อให้เกิดปัญหาหลายอย่างกับสเปนขึ้นมา อย่างแรกสุดนะครับตรงไปตรงมาก็คือเรื่องของภาวะเงินเฟ้อถูกไหมครับเพราะว่าอยู่ๆก็มีแร่เงินแร่ทองปริมาณมหาศาลเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาในประเทศ ทีนี้ในกลุ่มคนชนชั้นสูงนะครับคนที่ส่งคองคริสตาดอร์มาเนี่ยนะครับมาที่ทวีปอเมริกาเนี่ยคนเหล่านี้ก็ได้ประโยชน์ไปเต็มๆเพราะอยู่ๆก็มีทรัพย์สมบัติเนี่ยเข้ามาในกระเป๋าตัวเองเนี่ยเต็มไปหมด คนเหล่านี้ก็ใช้จ่ายถูกไหมครับซื้อของต่างๆนะครับซื้อของจากทั้งในประเทศสเปนเอง ซื้อของจากในประเทศอื่นๆในยุโรป ส่งผลก็คือมันทำให้สินค้าต่างๆเนี่ยมัน มีราคาที่สูงขึ้นก็คือเกิดภาวะเงินเฟ้อ ประเด็นก็คือว่าชาวบ้านธรรมดานะครับที่ไม่ได้เข้าถึงความร่ำรวยเนี่ยนะครับก็เลยลำบาก เพราะว่าอยู่ๆก็ข้าวของเนี่ยก็มีราคาแพงสูงขึ้นมาทันทีนะครับ โดยที่ความร่ำรวยเนี่ยไม่ได้ตกมาถึงตัวเองเลย เพราะว่าความร่ำรวยที่ได้มาจากทวีปอเมริกาเนี่ยมันกระจุกเฉพาะในกลุ่มคนชนชั้นสูงที่สามารถเดินทางมาที่อเมริกาได้ แล้วภาวะเงินเฟ้อเนี่ยก็ไม่ได้limit อยู่แค่ในสเปนนะครับ ก็นำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อในประเทศยุโรปอื่นๆด้วย เพราะว่าชาวสเปนที่ร่ำรวยเหล่านี้ก็ไปซื้อสินค้า ของ luxury ของแพงเนี่ยจากยุโรปทั่วไปหมดนะครับ ช่วงเวลานี้มันจะมีชื่อเรียกในปัจจุบันนะครับว่า Spanish Price Revolution ก็คือสินค้าค่าแรงต่างๆเนี่ยถูกดันขึ้นอย่างรวดเร็วจากสมบัติที่คนมาได้จากอเมริกา อีกผลกระทบที่สำคัญนะครับก็คือว่า มันทำให้ ศูนย์กลางการค้าหรือศูนย์กลางของเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยมันย้ายจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับมาที่ประเทศสเปน คือถ้าเรามองเนี่ยในสมัยตั้งแต่โบราณมาเนี่ยศูนย์กลางของการค้าขายต่างๆเนี่ยคือยุโรปจะโฟกัสกับการค้าขายกับทางฝั่งเอเชียถูกไหมครับที่ยุโรปจะเดินทางไปเอเชียได้เนี่ยมันจะต้องผ่านดินแดนส่วนที่เป็นพวก ที่เรียกว่าเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียน คนที่อยู่แถวแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยพวกนี้ก็จะเหมือนเป็นพ่อค้าคนกลาง ก็จะเป็นพวกคนที่อยู่ในคาบสมุทรอิตาลีต่างๆ อย่างพวกเมืองเวนิสนะครับเมืองเจนัวนะครับก็จะร่ำรวยขึ้นมานะครับซึ่งจะผูกโยงกับเรื่องของเรโนซองส์นะครับซึ่งเรา มีโอกาสจะคุยกันต่อไป แต่ว่าความร่ำรวยที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้คนร่ำรวยเนี่ยมีเงินไปอุปถัมภ์พวกงานศิลปะต่างๆนะครับเกิดเข้าสู่ยุคเรโนซองส์ในคาบสมุทรอิตาลี โอเค ทีนี้จะเห็นว่าพอการค้าเนี่ยมันย้ายมาที่ทวีปอเมริกาเนี่ยมันก็เลยย้ายจาก ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยมาที่ Atlantic Trade นะครับก็คือประเทศอะไรก็ตามที่สามารถ ค้าขายข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้สะดวกเนี่ยนะครับก็จะร่ำรวยขึ้นมา ประเทศเหล่านี้ก็ได้แก่หลักๆก็สเปนนะครับมีดัชนะครับฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษ ก็เลยจะให้เห็นว่าความร่ำรวยมันก็เลยย้ายจากทางคาบสมุทรอิตาลีเนี่ยพวกเวนิสต่างๆเนี่ยมาทางประเทศเหล่านี้ ทีนี้คำถามก็คือว่าเมื่อ สเปนร่ำรวยขึ้น สมัยก่อนเวลาพูดถึงประเทศร่ำรวยเนี่ยมันจะไม่ได้หมายถึงประชาชนในความรู้สึกเหมือนปัจจุบันนี้นะครับก็คือมันไม่ได้ดูผลรวม GDP ของทั้งประเทศ แต่เวลาพูดถึงร่ำรวยเนี่ยส่วนใหญ่จะหมายถึงความร่ำรวยของราชวงศ์ ดังนั้นเวลาเราพูดถึงความร่ำรวยของสเปนเนี่ยก็หมายถึงความร่ำรวยของราชวงศ์ฮับสเบิร์กซึ่งปกครองสเปนในเวลานั้น คำถามก็คือว่าฮับสเบิร์กเนี่ยเอาเงินเนี่ยไปทำอะไรนะครับ คำตอบก็คือว่าฮับสเบิร์กเนี่ยนำเงินเนี่ยไปสร้างกองทัพขึ้นมาทำให้กองทัพของสเปนเนี่ยมีความแข็งแกร่งมาก จนกระทั่งสเปนเนี่ยกลายเป็นมหาอำนาจของยุโรป ที่คำถามคือเอากองทัพไปทำอะไร ในเวลานั้นเนี่ยยุโรปเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการ ในศาสนาคริสต์เนี่ยมันจะมีความแตกแยกนะครับระหว่างกลุ่มที่เป็นประเทศคาทอลิกนะครับกับประเทศที่เป็นโปรเตสแตนต์นะครับ แล้วความขัดแย้งเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงมากนะครับมีการทำสงครามระหว่างกันเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับเรื่อยๆเลยจนกระทั่งเรียกว่าเป็นยุคสมัยที่เรียกว่าเป็น European War of Religion นะครับก็คือ คาทอลิกรบกับโปรเตสแตนต์สิ่งที่สเปนทำก็คือนำกองทัพเนี่ยไปสร้างกองทัพของคาทอลิกขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปต่อสู้กับประเทศที่เป็นโปรเตสแตนต์หลายๆประเทศ ทีนี้การต่อสู้เหล่านี้มันไม่ได้นำไปสู่ มันไม่ productive ถูกไหมครับมันไม่นำไปสู่การสร้างอะไรที่มีประโยชน์ต่อเศรษฐกิจในระยะยาวเลยแต่ว่ามันนำไปสู่การสูญเสียของไร่นานะครับของเสียชีวิตของประชาชนเนี่ยมากมาย โดยเฉพาะสงครามครั้งหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นสงคราม30 Years War นะครับสงคราม30 ปีซึ่งวันหลังจะเล่าให้ฟังนะครับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของยุโรปนะครับ ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่าโดยสรุปก็คือว่าสเปนเนี่ยร่ำรวยขึ้นนะครับโดยรวมเนี่ยก็ร่ำรวยขึ้นจริงแต่จะเห็นว่าไม่ได้นำความร่ำรวยเนี่ยไปสร้างอะไรมากมายนักที่เป็นประโยชน์ในระยะยาว สำหรับดินแดนนะครับที่ชาวสเปนเนี่ยไปปกครองในทวีปอเมริกาเหนือนะครับมันก็จะเป็นส่วนที่เป็นทางตอนภาคใต้นะครับของ ประเทศอเมริกาในปัจจุบันนะครับถ้าไปดูในแผนที่เนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับมันจะไล่ตั้งแต่ส่วนที่อยู่พวกรัฐที่อยู่ด้านล่างๆนะครับตั้งแต่ฟลอริดานะครับ พวกเนวาดานะครับเท็กซัสอาริโซนาแล้วก็ไปทางแคลิฟอร์เนียเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นสเปนโอเคนี่ก็เป็นภาพของสเปนคร่าวๆนะครับในอเมริกา คราวนี้เรามาดูฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ สำหรับฝรั่งเศสในเวลานั้นเนี่ยต้องบอกว่า ส่วนหนึ่งก็คืออาจจะใช้คำว่าฝรั่งเศสอาจจะไม่ได้มี เวลานะครับมาสนใจเรื่องของทวีปอเมริกามากนัก เพราะในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะตรงกับช่วงสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่14ของฝรั่งเศสแล้วก็พระองค์เนี่ยมีนโยบายอันหนึ่งที่ปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่า French Adventurism นะครับ ก็คือว่าจะโฟกัสให้กับการขยายอำนาจในยุโรปก็เลยเอาทรัพยากรต่างๆทั้งเงินทั้งกองทัพเนี่ย ไปโปะตรงนั้นนะครับก็คือเรื่องของการโปะไว้ในยุโรปทำให้ไม่ได้มีทรัพยากรจะส่งคนมาสำรวจหรือว่าตั้งรกรากในอเมริกาอย่างจริงจังสักเท่าไหร่ ทีนี้ พอไม่ได้มาลงทุนในแง่ของการมาสำรวจตั้งรกรากอะไรมากมายนักเนี่ยก็เลยต้องโฟกัสไปที่การที่เหมือนกับแค่ค้าขายกับชนพื้นเมือง ดินแดนที่ฝรั่งเศสเนี่ย มาค้าขายเป็นพิเศษเนี่ยนะครับจะอยู่ทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ซึ่งก็ ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยก็คืออาจจะเรียกว่าเป็นบริเวณที่อยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำมิสซิสซิปปีขึ้นไปนะครับก็จะเป็นพวกทางแคนาดาทางอะไรพวกนั้นการค้าขายหลักๆเนี่ยก็จะเป็นพวกขนสัตว์นะครับซึ่งก็สร้างรายได้ให้กับชาวฝรั่งเศสพอสมควร แต่อย่างที่ว่าด้วยความที่กษัตริย์ฝรั่งเศสเนี่ยไม่ได้มีเวลามาสนใจมากนักนะครับก็ค้าขายไป ดังนั้นการเก็บภาษีเพื่อให้กับ ตัวทางกษัตริย์เนี่ยทาง รัฐบาลเนี่ยมันก็ทำได้ไม่เต็มที่นัก ดังนั้นก็ในมุมของฝรั่งเศสก็เลยเหมือนกับมองมาว่าอเมริกาเนี่ยมันเราไม่มีเวลาไปสนใจมากนักมีการค้าขายจริงแต่ภาษีก็ยังเก็บไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ ก็เลยสนใจอเมริกาเนี่ยน้อยลงไปอีกนะครับสำหรับดินแดนอย่างที่ว่านะครับที่ ฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นอยู่ทางตอนเหนือนะครับก็คือประเทศแคนาดาในปัจจุบันนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นหลุยเซียนานะครับปัจจุบันเนี่ยคือหลุยเซียนาก็ตั้งตามชื่อตามพระนามของพระองค์เนี่ยนะครับพระเจ้าหลุยส์ที่14ก็คือเป็นหลุยเซียนาซึ่งตรงนี้เนี่ยดินแดนนี้ในเวลาต่อมานะครับก็คือตอนที่นโปเลียนนะครับนโปเลียนโบนาปาร์ตเนี่ยขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ทำสงครามในยุโรปเนี่ยก็ขายดินแดนนี้ให้กับอเมริกาเพราะต้องการนำเงินเนี่ยไปต่อสู้กับประเทศอื่นๆในยุโรปและด้วยเหตุผลเหล่านี้นะครับทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยไม่ได้มีบทบาทหรือมีส่วนร่วมในช่วงเวลานี้มากมากนักสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาดูประเทศสุดท้ายสำหรับ episode นี้กันนะครับก็คือชาวดัชนะครับ ดัชในเวลานั้นเนี่ยต้องบอกว่าเพิ่งจะหลุดพ้นจากการปกครองของประเทศสเปนมานะครับเพราะว่าแต่เดิมอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์สเปนมาค่อนข้างนาน จนกระทั่งเกิดสงครามยุโรปอย่างที่ว่านะครับ European War of Religion เนี่ย แล้วดัชนะครับซึ่งเป็นโปรเตสแตนต์เนี่ยก็เลยต่อสู้กับสเปนนะครับที่เป็นคาทอลิกแล้วก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากการอยู่ภายใต้การปกครองของสเปนมาได้ ทีนี้จะเห็นว่าดัชเนี่ยแต่เดิมเนี่ยด้วยความที่เป็นเหมือนกับต้องบอกว่าดัชเนี่ยจะเรียกว่าเป็นอาจจะบ้านนอกของยุโรปนิดนึงก็ได้นะครับก่อนหน้านี้นะครับ แล้วดัชเนี่ยก็ไม่ได้มีทรัพยากรธรรมชาติอะไรมากมายนะครับคือมีอาศัยความเป็นเมืองท่าแล้วก็ค้าขายทำให้ดัชเนี่ยแต่เดิมนึกภาพก็จะเป็นกลุ่มคนที่เหมือนกับเป็น พ่อค้าเนี่ยนะครับชนชั้นกลางเนี่ยครับแล้วก็ค้าขาย ต่อโฟกัสเรื่องของที่ไหนค้าขายได้ก็ไปที่นั่นนะครับ ทีนี้ แล้วก็ดัชเนี่ยไม่เคยมีเหมือนกับสถาบันกษัตริย์ที่เข้มแข็งหรือแข็งแกร่งมาก่อนนะครับจะต่างไปจากทางฝรั่งเศสอังกฤษสเปนอะไรพวกนี้นะครับ ดัชก็เลยสนใจแต่เรื่องของการค้าขายอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ ทีนี้ในเวลาต่อมาก็มี Dutch East India Company นะครับหรือที่ย่อว่า VOC ซึ่งเราคุยกันไปแล้วตอนที่พยายามที่จะมาค้าขายกับทางเอเชียนะครับมาค้าขายกับทางอินเดีย ต่อมาเนี่ยเมื่อมีทวีปอเมริกาขึ้นมาดัชก็มองว่าอเมริกาเนี่ยเป็นแหล่งที่สามารถที่จะไปค้าขายได้นะครับก็มองอยากจะไปหาความร่ำรวยเหมือนกันแต่ด้วยความที่ดัชเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆนะครับไม่ได้มีประชากรมากมายนะครับมีทรัพยากรไม่เยอะมากแล้วก็มาช้ากว่าสเปนกับฝรั่งเศสพอสมควร ก็เลยมาตั้งเป็นชุมชนเล็กๆนะครับอยู่แถวๆริมฝั่งแม่น้ำที่ชื่อว่าแม่น้ำฮัดสันนะครับ ซึ่งเป็นดินแดนที่เหมาะกับการเป็นท่าเรือนะครับก็อย่างที่ว่าไปคือชาวดัชเนี่ยเป็นพ่อค้านะครับเขาถนัดการทำค้าขายนะครับเดินเรือมีท่าเรือต่างๆดินแดนที่ตัวเองไปตั้งรกรากในอเมริกาเนี่ยก็เลือกดินแดนที่ตัวเองถนัดก็คือเป็นพวกดินแดนที่เหมาะกับการ สร้างเป็นท่าเรือนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเป็นศูนย์กลางการค้าขึ้นมา แล้วก็ในบริเวณนิวเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็จะมีการสร้างเมืองขึ้นมานะครับชื่อว่านิวอัมสเตอร์ดัมนะครับ ซึ่งจะเป็นตลาดนะครับศูนย์กลางการค้าขายพวกขนสัตว์นะครับ ทีนี้นิวอัมสเตอร์ดัมเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอยากพูดถึงนิดนึงก็คือว่า เอาด้วยความที่อย่างที่บอกก็คือพวกดัชเนี่ยไม่ค่อยสนใจเลยมากคือเน้นการค้าขายนะครับทำให้นิวอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเป็นชุมชนที่เหมือนกับมีเสรีภาพเนี่ยค่อนข้างมากครับเปิดกว้างมากแล้วกันนะครับ เปิดกว้างในแง่ของอะไรในแง่ของศาสนานะครับคุณจะเป็นคาทอลิกก็ได้เป็นโปรเตสแตนต์ เป็นมุสลิมก็ได้นะครับ เป็นยิวก็ได้นะครับ มาค้าขายได้มาอยู่ได้ ภาษาเนี่ยก็จะพูดกันหลากหลายนะครับ เชื้อชาติของคนที่จะเข้ามาอยู่ก็ไม่ได้ว่ามีแต่ชาวดัชนะครับ มีชนชาติอะไรก็ได้ ถ้าคุณเข้ามาเพื่อค้าขายต่างๆเนี่ยเขาก็ยินดีต้อนรับ ทำให้ดินแดนเนี่ยมีความหลากหลายสูงมากนะครับ ซึ่งดินไอ้เมืองนิวอัมสเตอร์ดัมเนี่ยในเวลาต่อมานะครับ ก็จะถูกอังกฤษยึดไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเนี่ยเป็นนิวยอร์กนะครับ ตามพระนามของ Duke of York ซึ่งในเวลาต่อมาจะขึ้นเป็นกษัตริย์พระเจ้าเจมส์ที่ 2 ของอังกฤษ แต่ว่าที่อยากให้เห็นก็คือว่านิวยอร์กเนี่ยตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มขึ้นมาตั้งแต่เป็นนิวอัมสเตอร์ดัมเนี่ยก็จะมี character แบบหนึ่งก็คือเป็นเหมือนกับที่เขาเรียกว่าเป็น melting pot นะครับ เหมือนเป็นเตานะครับหรือเป็นหม้อที่หลอมรวมนะครับ คนที่มีวัฒนธรรมมีศาสนา มีความเชื่อต่างๆเนี่ยเข้าด้วยกันและอาศัยอยู่ร่วมกัน โดยที่โฟกัสเรื่องของการค้าขาย
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวคร่าวๆนะครับที่อยากจะมาสรุปเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่ายุโรปเข้ามาอเมริกาในช่วงแรกเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับใน episode หน้านะครับเนื้อหาเนี่ยเราจะโฟกัสไปที่ชาวอังกฤษนะครับเราจะไปดูเรื่องของการเกิดของชุมชน 13 ชุมชนนะครับเรียกว่า 13 colonies นะครับว่า 13 ชุมชนเหล่านี้ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยก็คือเป็นประเทศอเมริกาเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นยังไง แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับ สวัสดีครับ
ชอบเนื้อหาความรู้แบบนี้ แนะนำอ่านหนังสือ bestseller ของหมอเอ้ว หนังสือวิทยาศาสตร์ และประวัติศาสตร์การแพทย์ มีวางจำหน่ายแล้ว 9 เล่ม สั่งซื้อได้ที่ร้าน Official ของ Chatchapol Book ทั้งใน Shopee Lazada และ Line Shopping กดลิงก์ด้านล่างนี้เลย